สองทักษะมัดใจเขาทำให้เขาหลงไหลแล้วคิดถึงคุณแบบ infinity นั่นเองค่ะ ทักษะแรกของผู้หญิงนะคะสาว ทักษะการอ้อน งัดมาใช้นะ เพราะว่าทักษะนี้นะจัดอยู่ในหมวดของเสน่ห์ภายในนั่นเองนะคะ สิ่งนี้รวมถึงในเรื่องของนิสัยใจคอ ความเข้ากันได้ รสนิยมของคุณและเขานะคะ ทัศนคติของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เราจัดอยู่ในหมวดของเสน่ห์ภายในนะคะ ล้วนจะส่งผลต่อความยืนยาวในความสัมพันธ์ ผู้หญิงที่รู้จักงัดทักษะนี้มาใช้นะคะ ผู้ชายหลง ผู้ชายติด ผู้ชายคิดถึง ทักษะการอ้อน ทักษะที่สองทักษะการเอาใจนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเช่นกัน ทักษะนี้ผู้ชายส่วนใหญ่ล้วนชอบ ผู้หญิงที่เอาใจ คุณบอกว่าอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่เอาใจใครหรอกค่ะ เธอมันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีบางมุมที่เธอก็ต้องเอาใจและใส่ใจเขาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ในความสัมพันธ์เราจะไม่ทำอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็อยู่คนเดียวนะคะ ดังนั้นการเป็นผู้หญิงที่แข็งกระด้างจะไม่เหมาะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือชีวิตคู่เนาะ ดังนั้นคุณต้องมีทักษะการเอาใจ ทักษะการเอาใจเก่งของผู้หญิงนี่แหละ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวคุณน่ะเป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วผู้ชายก็จะชอบคุณด้วย ผู้ชายชอบผู้หญิงแบบนี้ชอบความอ่อนหวาน ชอบความอ่อนโยนของผู้หญิงนะคะ เขาไม่ชอบความแข็งกระด้าง เพราะว่าด้วยพลังงานทางเพศของผู้ชายก็คือความแข็งกระด้างอยู่แล้ว ดังนั้นมาเจอกันระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ค่ะเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เสริมมงคลในเรื่องของความรักการงานการเงินประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์เสริมส่งในด้านดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินบูชาสีผึ้งไปซะ อันนี้บอกตรงๆนะ ดูจากชีวิตของโค้ชชะเอม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างตอนนี้ มีพร้อมแบบว่าไม่ต้องกังวล ความรักมีพร้อมแบบไม่ต้องกังวล มันเลยมีแต่ไอเดียดีๆ ที่ทำให้เรา create ออกมาคิดแต่สิ่งดีๆออกมา เท่านั้น เพราะอะไร มันตัดความกังวลใจไปแล้วอ่ะ คุณเข้าใจไหม เมื่อคุณบูชาสิ่งนี้นะ มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการ อยากได้แฟนที่ดี อยากได้สามีที่ดี อยากได้สามีฝรั่ง โอกาสสูงที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมโยงของพลังศรัทธานั่นเองเนาะ วิธีใช้นะคะ เราใช้มูเป็นแบบปรับโง่เฮง หรือหลายคนอาจจะบอกว่าการลงนะหน้าทองค่ะ มันมีอะไรบ้างไหมคะที่ห้ามทำ เวลาลงแบบนี้ปุ๊บหนึ่ง ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ไม่โกหก พูดง่ายๆว่ารักษาศีลห้า ทุกอย่างจะปังมากๆ พูดจาดี พูดจาเพราะ ไม่พูดจาแบบทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือพูดจาหยาบคาย จะเสริมสิ่งที่ดีมากขึ้น ความซื่อสัตย์การกระทำในสิ่งที่ดี จะเสริมให้คุณได้ดีอีกมากๆเลยนะคะ เพราะมันเสริมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปลุกเสกจากพระ ดังนั้นมันจึงมีแต่เรื่องราวดีๆ แล้วส่งเสริมให้คุณทำเรื่องราวดีๆอ่ะ เมื่อก่อนนะเอมบอกเลยว่าเอมไม่ได้เป็นคนที่ สวดมนต์หรือทำอะไรเป็นกิจจลักษณะอะไรขนาดนั้น แต่พอได้มามูสิ่งนี้แล้ว มันเลยทำให้เอมกลายเป็นคนที่สวดมนต์หรือทำอะไร โดยจริงๆจังๆในชีวิต โดยไม่รู้ตัว แล้วทำแต่ในสิ่งที่ดีงามด้วยชีวิตจะเปลี่ยนนะคะ
แล้วด้วยนะคะ
ทักแอดชะเอม หรือกดลิงก์ด้านล่างบอกว่าบูชาสีผึ้งนะคะ